625 544 625 544ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก 625544 โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เจ้าผิดหมอ
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
สี่หามันผิดหมอ
625543 625543 และ
ไม่หลุดครับ
6255545 6255545
ผิดตำแหน่งสี่หาแมว สี่หาอยู่หลังกู
พี่น้อง
เห็น
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
โอ้ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้ว การ
แล้วก็เข้ามาทั้งห้าทั้งสี่นะครับ
ไม่อยู่ล่างตัวเนาะ
สี่ห้าเอาปูให้อยู่หลังว่าแม่นให้อยู่คู่หนา โอ้ย แต่ว่ามีคนตีฝันถูกอยู่หรอก44นะครับ
4 4 4 2ไง
42มันเป็น 44
4 2อ่ะอาจารย์บอก4 2 4มาสองตัวไง
โอ้ย ไม่โดนด่าไม่โดนด่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่อยู่4 5 4ว่าแม่นอยู่คู่หนา โอ้ย แต่ว่ามีคนตีฝันถูกอยู่หรอก44นะครับ
4 4 4 2ไง
42มันเป็น
4 2อ่ะอาจารย์บอก4 2 4มาสองตัวไง
โอ้ย ไม่โดนด่าไม่โดนด่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่อยู่4 5 4
4 4 5ก็ไม่ว่าเนาะ
เออสี่เอางี้4 4 5หรือ4 5 4 5มาเต็มเต็มถ้าไปยุ่หนาโอ้ย
อีกแล้ว
โอ้ยมันบ่ได้เงินปัว โอ้ย
เฮ้ยหลุดไป
สี่ห้ามาอยู่ โอ้เสียทีกับพี่ทาง
โอ้ทางนู้นเศรษฐีใหม่ทางนู้นนะครับเศรษฐีใหม่นะครับ
มีคนถูกแล้วเอ้า
ครับไปดูเศรษฐีใหม่ทางนู้นนะครับ
มีคนถูกแล้วมีคนถูกแล้ว
หรืออะไรก็ได้มีสี่นะครับ
เดี๋ยวสี่มาต้องสองตัวแต่ไม่มีประโยชน์อีกแล้วสี่หามาคู่หนึ่งเลยโอ้ยปูผิดตำแหน่ง
ตำแหน่ง
โอ้ยปู ไม่457 450ก็ได้หรือ452ก็ได้โอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยเสียดาย
คือ 4 2 5ใช่ไหม42ก็ 42ตัว 4 4 5 ป้อน
ห้ามาผิดตำแหน่งนะครับ ถ้าห้ามาอยู่กลางนะ4 5 4นะ
ถ้าห้าอยู่กลางนะโอ้ยโดนเลย
โอ้ย โอ้ย
มาทุกตัว
เอา
เอ๊ะ
นะครับ
งวดหน้าไหม
เอ๊ะ ไม่มีแรง
เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับงวดหน้าเอาใหม่นะครับนะ
หน้าใหม่งวดหน้าใหม่ งวดหน้าใหม่เอ้า
มันมาแล้วแหมมันต้องได้แล้ว
มันต้องได้แล้วเนาะ
ต้องได้แล้วนะครับ
ปี
เอ๊ะ
ปีโอ้ย
โอ้ยเห็นซีแล้วกำลังจะโดดเลยแต่ตัวสุดท้ายมองไม่เห็น
ชื่นใจเลย
เห็นหาพร้อมแต่ว่าไปยุ่นหนาโอ้ย
เออ้
โอ ยซีหาอยู่ ขอซีหากับแม่อยู่แต่บ่ได้เงิน้
โอ ยเนาะ
โอ
ใครโชคดี้มากนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับใคร
ย
จะได้ใครโชคดีนะครับ
โอ้ย ปา
มานะครับ
เฮ้ยเอา
น้ำตาจะไหลเลยนะครับ
เด่น5 4เอานะครับ ลุ้นกันใหม่ว่ากันใหม่ในงวดหน้า งวดนี้ก็เข้าเจาะ เอ๊ะเราไปผิดตรงไหนไหมเนาะเงินบนผิดตรงไหนไหมเนาะ
วานบอก FC อยู่นะว่า424มา2ตัวนะอย่าลืมซื้อ44นะ
เราบนผิดตรงไหนไหมนี่
ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีทุกคนนะครับที่ออกไปแล้วนะครับ
5 4 4
5 4 4นะครับ4
โอ
5 มาเต็มๆแต่ไม่ได้ตังค์มันไปอยู่คู่หน้า
้ มันจะเบิ้ลนะมีคนบอกมันจะเบิ้ลมันจะเบิ้ลงวดนี้วะเบิ้ลจริงๆเลย
4 มา2 ตัวอีกแล้ว 4 มา 2ตัวเมียพี่น้องแต่บ่ได้เงิน
ผมกลัวเบิ้ล55นะ
4มา2ตัวแต่บ่ได้เงิน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาทำโรงทานขนมจีนนะครับ อยู่หน้าปู่องค์ดำนะครับ ท่านใดที่อยากจะได้กลับบ้านนะครับ
โอ
ไปรับ้ได้ที่หน้าปู่องค์ดำนะครับ
ย
ขอบคุณครับ
โอ้ยหนอ4 5มาอยู่แต่บ่ได้เงิน
เออ
บอกปูว่าขอ4 5 5 4 4มาแล้วปูเจ้าสลับตำแหน่งข่อย ว่าได้เอา5 4 4ข่อยเอา4 5 4จังสี่ก็ได้ โอ้ย เอาปล่อยแรกวิ่งเลยงวดหน้าออกอะไร
เอา
ปล่อยต่อเลย ปล่อยแล้วปุ๊บดังเลยออกหยังก่อนเมื่อกี้
5 4 4
งวดหน้า9เอา
หัวหน้า9
500,000%
9 500,000% แล้วปล่อยต่อเลยนะ
งวดหน้า 17 มกราบ่
วันหน้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9นะครับ
17หรือ 16 17หรือเปล่า
อาจารย์ปล่อยต่อเลยนะครับ
17 มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ครับปล่อยไปก่อนเลย
ตอนนั้นวันครู
9 ครับ ร่างออกยังก่อน
ล่างออก8 9
โอ้ย4 5ปูเจ้า
เสียดายนะครับ เสียดายนะโอ้โห
เล่าให้อยู่4 5แต่ว่าไปอยู่คู่หนาโอ้ย นอนหลับบ่นอข่อย เดี๋ยวนะครับเด้อเบิ้งว่าหนาก่อนโอ้มือกับสั้น
ใครถือบ้างนะครับมีใครถือบ้างนะครับ
เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ FC ที่นี่ก็เยอะนะครับ
คุณแมวนะครับ
วันหน้าวันที่ 17ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 9 ปล่อยต่อเลยครับ
คุณแมวได้ 045 นะครับ
อาจารย์บอลก็มาครับ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
ข้างนอกก็เต็มเลยนะครับ กันครับพี่น้อง
ใครชอบสายวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับเข้านะครับ
เนาะ อ่ะ ขอมาแซ่ก่อนนะพี่น้องเด้อ
สี่มาทั้งสองตัวนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่วิ่งสี่รูดสี่นะครับเต็มเต็มนะครับสี่สองตัวนะครับ
งวดหน้านะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้า
โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวไปงวดหน้าเลยครับพี่น้องไปเบิ่งไลฟ์สด
ปล่อยลวดงวดหน้าจดเลยนะครับ
สี่สี่ห้าก็ได้ปูเจ้าสลับตำแหน่งคอย ปอสี่ห้าผม350ใบ ทางใต้ว่าเดิงว่าถึง โอ้ย เกือบแม่นเป็นเศรษฐีเงินล้าน
มาห้าทั้งหน่อยเนาะ
ได้วิ่งอยู่
วิ่งสี่รอบดิ
ฮะโอ้ย เราวิ่งสี่รอบเหมือนเดิมแล้วแหละ
นี่ก็วิ่งสี่รอบใช่ไหมอาจารย์
ปูเจ้าก็ให้จอบอกไม่ได้ใส่แล้วถ้าโบแดง อ่ะเดี๋ยวงวดหน้านะครับ ปล่อยเลยนะครับ
ปล่อยต่อเลยครับปล่อยต่อเลย
อยากใส่โบแดงไหมปู เจ้ามายุสี่หาเจ้าไปยุหนาวเนาะ
ปล่อยงวดหน้าต่อเลย
สี่ไอ้5 4 4มันต้องเป็น4 4 5
ครับ
ออกอะไรนะ5 4 4